วิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง เอาไว้ใช้ในการบำรุงร่างกาย วิตามิน บี สิบสอง เดี่ยวๆ เอาไว้ใช้ในการบำรุงระบบประสาท เฮ้ย มันมี บี สิบสอง เหมือนกัน ใช้ต่างกันยังไง กินด้วยกันได้ไหม คลิปนี้ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ เภสัชประจำบ้าน เพราะเราอยากทำให้คุณดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้หลังจากปิดร้านอยากจะมาชวนคุยเคสที่เราเจอกันจริงๆในร้าน คือในเรื่องของ นิวโรเบียนแล้วก็เมทิลโคบอล ถ้าเกิดพูดชื่อธรรมดาธรรมดาของมันเลยเนี่ย นิวโรเบียนเราจะแทนมันด้วยคำว่าวิตามิน บี หนึ่ง หก แล้วก็ สิบสอง นะครับ เป้าหมายของมันเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการบำรุงร่างกายภาพรวมนะครับ บำรุงระบบประสาท บำรุงร่างกาย คือเราจะถูกท่องเอาไว้ว่าวิตามิน B ก็จะเป็นเหน็บชา บี หนึ่ง ชา บี สอง ปากนกกระจอก บี หก ชา บี สิบสอง ชาเหมือนกันนะครับ บี หก บวมอ่ะ บี สิบสอง ชา มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกบำรุงร่างกายนะ เอาไว้ใช้บำรุงประมาณนี้ บำรุงร่างกายภาพรวม แล้วก็บำรุงระบบประสาทด้วย เบรกให้นิดนึง แต่ว่าเวลาที่เราใช้คำว่า B รวมกับ บี หนึ่ง หก สิบสอง เนี่ยไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิด B รวมส่วนใหญ่เราจะพูดถึง B บี หนึ่ง สอง หก สิบสอง นะครับ แล้วก็รวมกับวิตามินอื่นๆด้วย นี่คือวิตามิน B รวม แต่ถ้าเกิดสมมติว่า บี หนึ่ง หก สิบสอง แก่นหลักของมันมันจะเป็นพวกตัวนิโรเบียน เมก เอ่อ มีอะไรอีกว่า นิโรเบียน ไวตาเบียน รีบีฟอร์ด อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ดูว่าตรงกล่องของมันเนี่ย จะบอกไว้ว่าเป็นวิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง เป้าหมายของมันคือบำรุงร่างกายและช่วยในเรื่องของระบบประสาทเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นวิตามิน บี สิบสอง เดี่ยวๆ หรืออนุพันธ์ของวิตามิน บี สิบสอง เดี่ยวๆ จะเป็นพวกตัวเนี้ย เวลาคนไข้เข้ามา คนไข้จะเจอโฆษณาว่าแบบ เอ้ย กล่องสีฟ้าๆ แก้เหน็บชา เห็นโฆษณาอยู่ในหนังสือพิมพ์ต่างๆ อะไรอย่างนี้ ซึ่งบางทีผมอ่ะจะไม่ค่อยชอบในมุมของการโฆษณาอะไรแบบนี้ เพราะว่าโฆษณาคือการตั้งเป้าเพื่อขายนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าการรักษาจริงๆแล้วเนี่ย เราตั้งเป้าที่การหายของคนไข้และความจำเป็นที่จะต้องใช้ยาก่อน อ่ะ B วิตามินอนุพันธ์วิตามิน บี สิบสอง กลุ่มของพวกตัวเมทิลโคบอลหรือตัวไททัมต่างๆของมันเนี่ย เอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้ใช้ในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทหรือปลายประสาทหรือแก้อาการเหน็บชา มันเบรกแค่นี้ก่อนนะ ทีนี้เนี่ยด้วยคำถามที่ผมเจอเนี่ย ผมจะถาม ผมจะเจอคำถามที่คนไข้ถามว่ากินตัวนี้กับตัวนี้ร่วมกันได้หรือเปล่า อ่า กินวิตามิน บี หนึ่ง หก สิบสอง กับวิตามิน บี สิบสอง ร่วมกันได้หรือเปล่า ไปที่คำถามตรงนี้ก่อน อ่ะ คำถามว่ากินพร้อมกันได้ไหม ผมตอบว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะ ถ้าเกิดเรากินอ่ะ อาจจะแนะนำให้กินเป็นกลุ่มของ บี หนึ่ง ห หกสิบสอง เอาไว้เป็นภาพรวมก่อนก็ได้ แล้วพยายามปรับพฤติกรรมของตัวเอง ให้นอนให้ดีขึ้น กินอาหารให้ดีขึ้น ทานให้หลากหลาย งดภาวะความเครียดอะไรก็แล้วแต่พยายามปรับพฤติกรรมก่อน แล้วถ้าเกิดคนไข้ยังมีอาการเหน็บชาอยู่ ก็ค่อยพิจารณาในการที่จะมาเติมวิตามิน บีสิบสอง กันอีกทีนึงก็ได้ ใช้ หนึ่ง หก สอง เป็นแกนก่อนครับ หนึ่ง หก สอง เป็นแกนเอาไว้ก่อน แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าอาการเหน็บชายังไม่หาย จะพิจารณาในการ เติมยาเหรอ นอกเหนือจากการเติมยาคุณต้องดูอะไรอีกบ้าง กิน หนึ่ง หก สอง แล้วไม่หาย เป็นอะไร หาก่อนเลย นอน ยังไม่ดีหรือเปล่า การกินอาหาร หลีกเลี่ยงผักผลไม้ หรือหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์หรือเปล่า หรือมีภาวะของเหน็บชาอันเกิดจากเบาหวาน ปลาย ปลายมือปลายเท้า peripheral vessel หลอดเลือดตามปลายมือปลายเท้ามันตีบ มันชา อ่ะ มีปัญหาหรือเปล่า นะครับ หรือ nerve ที่ปลายมือปลายเท้า ก็ไปลดเบาหวานซะให้ดี ไขมัน หลอดเลือดในสมองอุดตัน มีปัญหาอะไรหรือเปล่า คือของพวกนี้พอเรากินตัว หนึ่ง หก สอง ไปแล้วเนี่ย เราเองก็ต้องคิดด้วยว่า เฮ้ย ถ้ามันไม่หาย มันไม่หายจะทำยังไงต่อ ต้องคิดว่าเราหลุดตรงไหนด้วยนะครับ อ่านอกเหนือจากอะไรนะ เมื่อกี้ที่พฤติกรรมต่างๆ เบาหวาน หลอดเลือดในสมอง spinal cord injury อ่า ก็จะเป็นเหมือนแบบต้นคอ ปวดร้าวไหล่บ่าตึง กระดูกต้นคอมีปัญหาหรือเปล่า หรือ เกิดภาวะของอะไรไหล่บ่าตึง แข็งเกร็งเป็นมาเป็นลูกเลย จากการที่ยกของหนักๆ หรือว่าทำออฟฟิศซินโดรมอยู่เป็นประจำ ถ้าเกิดอย่างนี้ก็ต้องไล่ตามแก้พฤติกรรมก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วถ้าเกิดแก้พฤติกรรมแล้ว เออ เอาไม่อยู่จริงๆว่ะ แล้วก็ยังคงมีอาการชาอยู่ จะเติมพวกอนุพันธ์วิตามิน บี สิบสอง เดี่ยวๆ พวกเมทิลโคบอลเสริมลงไปด้วยก็ได้แล้วแต่ แต่อย่างเงี้ยพอมันรวมกันปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราจะเจอคือคนไข้เวลาที่ปัสสาวะปัสสาวะจะมีสีเหลืองมากขึ้นนะครับ แล้วก็ฉี่จะมีกลิ่นเหม็นมากขึ้น อันเกิดจากการที่ร่างกายเรามันดูดซึมแคล ดูดซึมวิตามิน บี ได้ไม่เต็มที่ มันดูดได้ปริมาณหนึ่งอะแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็ฉี่ออกมาเหมือนเดิม เพราะนั้นมันดูดซึมได้ในเท่านั้นนะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปแก้ไขไอ้อันต่างๆที่เราอาจจะทำหลุดเอาไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้มาเล่าเคสที่วันนี้เจอคือคนไข้ถามว่าสองตัวนี้กินคู่กันได้หรือไม่ ตอบว่าถ้าจำเป็นกินได้แต่ถ้าเกิดแนะนำแนะนำให้อยู่กับ หนึ่ง หก สอง เป็นพื้นฐานก่อนก็ได้ แล้วเช็คพฤติกรรมเช็ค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  แล้วถ้าเกิดพยายามปรับแล้วอ่ะมันปรับได้แค่นี้แหละอ่ะปรับได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไร เราสามารถเสริมพวกนี้เข้าไปได้ในชั่วครั้งชั่วคราว จบเรื่อง ถัดมาถ้าเกิดถามว่า เอ้ย แต่วิตามินอื่นๆก็โอเคอยู่อ่ะ ฉันมีแค่ชานิดๆหน่อยๆ แค่ระยะเวลาสั้นๆน่ะ ไม่ได้อยากบำรุงอะไรในระยะเวลานานๆสักเท่าไหร่ เนี่ย ไม่เป็นเลยเนี่ยจู่ๆเพิ่งมาเป็นเหน็บชาวันสองวันเนี่ยกินอะไรดี ถ้าเกิดในเคสอย่างนี้อาจจะแนะนำว่าพี่ถ้าเกิดร่างกายมันแข็งแรงดีมาตลอดนะ แต่ว่าเพิ่งมีอาการในระยะเวลาสั้นๆ จะตบด้วยวิตามิน บี สิบสอง เดี่ยวๆ หรือกลุ่มของเมทิลโคบอลทีเดียว แล้วก็ปรับพฤติกรรมทุกอย่างก็น่าจะเข้าที่ได้เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ว่า พยายามดูแลร่างกายให้ดีเป็นพื้นฐานก่อนบำรุงเสริมบำรุงเป็นภาพรวมๆนะครับและถ้าเกิดสมมุติว่าบำรุงแล้วเคลียร์ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาเติมด้วยตัวที่มันเสริมโดยเฉพาะอีกทีนึงแล้วก็ทยอยถอยออกแล้วไปปรับพฤติกรรมการกินการนอนการทำงานอะไรของตัวเองให้ดีที่สุดดีกว่าอันนี้ก็มาแชร์เคสที่วันนี้ได้เจอกันจริงๆในร้านแล้วก็หวังว่ามันจะได้เป็นประโยชน์กับคนไข้ในหลายๆคนที่บางทีเราเข้าร้านเนี่ยเออเนี่ยเป็นเหมือนกันเลยนะครับ ถ้ายังไงถูกใจก็ฝากกด subscribe ไว้แล้วถ้าเกิดมีเคสที่น่าสนใจใหม่ๆผมจะมาลงคลิปอีกขอบคุณครับ